ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่น้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดจุกกระเชอเนาะค่ะวัดหลวงพ่อช้างเนาะค่ะ8 ริ้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขอโชคขอลาภกับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ไปทำบุญพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องสายบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญกับเจี๊ยบเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์หรือว่าโดยตรงเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญในการทำบุญวัดจุกกระเชอมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้องทุกๆคนแล้วก็ FC ทุกๆคนที่มาเห็นคลิปเนาะค่ะจงมีโชคมีลาภประจำวันที่ 16 มิถุนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้อง สาธุสาธุสาธุ ค่ะเดี๋ยวเฮาไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไปจุดโตเลขนำโชคนำลาภพร้อมๆกันเนาะค่ะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศตอนทุ่มหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่เฮามาทำบุญเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้ความสะดวกสบายเนาะค่ะพี่น้องก็ให้มาช่วงทุ่ม2 ทุ่มเนาะค่ะเพราะว่าวัดเปิด 24 ชั่วโมงเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมว่าวัดจุกกระเชอเนาะค่ะทุกๆครั้งที่เจี๊ยบมากะได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อช้างเนาะค่ะแล้วก็องค์เทพเทวาโดยเฉพาะบารมีท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะที่ตั้งประดิษฐานอยู่ณวัดจุกกระเชอแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง ให้สังเกตเลขธูปเนาะค่ะ มาอย่างแน่นอนเนาะค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านๆมากะ มาเนาะค่ะบ่เคยผิดหวังเนาะค่ะ มาวัดแห่งนี้มาสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะที่เปี่ยมไปด้วยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันเลยเนาะค่ะ เว้าติดเว้าขัดแหน่เว้าถูกเว้าผิดแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะพี่น้อง
หยิบได้เลยนะครับ แลกกลับไหมครับ
เนี่ย
ครับหยิบหนึ่งตะกร้าครับกุหลาบ2ดอกแล้วก็ธูป12ดอกครับแขวนไหว้ได้เลยนะครับ
ค่ะ ดอกไม้2 ดอกเนาะค่ะแล้วก็ธูป12 ดอกเนาะค่ะที่เราจะนำไป สักการะ ท่านปู่เวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อธูปก็อาจจะบ่เท่ากันเนาะค่ะพี่น้องแทกเบิ่งค่ะ อากาศเย็นสบายแฮงพี่น้อง สะดวกสบาย ถ้ามาช่วงบ่ายๆคนก็จะค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่ะ แนะนำเลยค่ะ ให้มาช่วงทุ่มหนึ่งหรือว่า2-3 ทุ่มเนาะค่ะพี่น้อง หลังทุ่มหนึ่งไปแล้วเนาะ คนก็จะน้อยลงเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีเย็นสบายค่ะยามมื้อแลง มากลางเว็นก็ร้อนเนาะค่ะพี่น้อง วัดเปิด24ค่ะบ่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวเฮามาจุดธูปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่จุดธูปตั้งจิตอธิษฐานแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะสิพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะพี่น้อง
เสียง
อากาศเย็นแฮงพี่น้อง ลมพัดวีวีอยู่ เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะทำบุญตั้งจิตอธิษฐาน ขอโชค ขอลาภจากท้าวเวสสุวรรณหรือว่าปู่เวสสุวรรณของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ทุกๆครั้งที่มาเนาะค่ะ ความเมตตาเหลือล้นพี่น้อง ปกติเจี๊ยบมาเจี๊ยบจะมาช่วงแบบสายๆเนาะค่ะ มากราบบารมีหลวงพ่อช้างนำเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ อธิษฐานจิต เพื่อพี่เพื่อน้องแล้วก็แผ่เมตตา ให้ดวงจิตดวงวิญญาณ อนุโมทนาบุญให้องค์เทพเทวาที่เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่ณวัดจุกกระเชอแห่งนี้เนาะค่ะ พี่น้องเป็นตัวแทนพี่น้องค่ะ
เอาอย่าเตะสิแน่ เดี๋ยวเกเร
เดี๋ยวเราไปถวายเครื่องสักการะบูชาปู่เวสเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ถ่ายคลิปให้สังเกตตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีเย็นสบายเย็นแฮงค่ะพี่น้องลมพัดตลอดเนาะค่ะ องค์ปู่เวสวัดจุกกระเชอเนาะค่ะก็สิมีอยู่สององค์เนาะค่ะพี่น้อง สีแดงแล้วก็สีม่วงเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ดวงเจี๊ยบเนาะค่ะจะไปทางสีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้า โดยเฉพาะท่านปู่นาคราชเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้คือกันค่ะ เหมือนดวงมันจะเปิดไปจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ไปสักการะท่านปู่องค์ท่านปู่ก็สิเป็นสีม่วงไปจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ดวงอาจจะถูกโฉลกกับสีม่วงเนาะค่ะ ตัวเลขแล้วก็สีมักจะมีอิทธิพลกับชีวิตเราเนาะค่ะ บางจังหวะบางเวลาเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นองค์ปู่เวสเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จจากปักธูปปักเทียนแล้วก็อธิษฐานจิตเนาะค่ะ เราก็มาถวายน้ำแดงแล้วก็ดอกไม้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปผูกผ้าสีเนาะค่ะ ก่อนที่เราจะผูกผ้าสีเราก็อธิษฐานจิตก่อนเนาะค่ะพี่น้อง สาธุ ร่ำรวยเด้อท่านปู่ มากด้วยโชคลาภบารมี ได้เป็นสะพานบุญ ให้พี่ให้น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปมีโชคมีลาภกับลูกเด้อท่านปู่ สาธุ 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 พี่น้องสามารถถวายจุดเดียวก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามากลางเว็นเนาะค่ะ คนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง บ่าค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ผูกผ้าสีเนาะค่ะ ถือว่าเจี๊ยบเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะ ในการทำบุญครั้งนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิทำบุญอีกหลายๆวัดเนาะค่ะ ตามที่เราจะทำได้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะเสริมดวงแล้วก็สร้างบารมีให้แก่ตัวเองเนาะค่ะ การที่เราทำบุญตามวัดตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะ ตามกำลังทรัพย์ที่เรามีเนาะค่ะ เจี๊ยบเว้าเสมอว่าคนเราทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง อย่าทำเกินกำลังเนาะค่ะพี่น้อง จากที่จะได้บุญมันก็สิได้อย่างอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่จะเอาไปผูกเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เราก็เรียงดีๆก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเราจะผูกได้บ่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างที่จะผูกผ้าสีรอบตะบองปู่หรือว่ารอบเสาปู่เนาะค่ะ มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง คิดดีทำดีค่ะพี่น้อง ได้ดีอย่างแน่นอน ต่อให้คนคิดชั่วกับเรา เขาก็สิแพ้ภัยเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องคิดหลายค่ะ ชีวิตเรามีขึ้นมีลงเนาะค่ะ เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปเจี๊ยบล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้องสายบุญ สายญาณบารมีเนาะค่ะ หรือว่าเฮาเคยอาจแบบทำบุญร่วมกันมาแต่อดีตชาติก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็มาเห็นคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ก็มีโชคมีลาภกับเจี๊ยบเนาะค่ะ เห็นคลิปเจี๊ยบแค่ครั้งเดียวถูกหวยสามโตพี่น้อง จงเชื่อว่าเฮามีบุญสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็บ่มีอิหยังให้ดอกค่ะ นอกจากบุญกุศลที่ได้เฮ็ดแต่ละมื้อ แล้วก็บุญกุศลที่ได้เจริญภาวนา สวดมนต์แผ่เมตตาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบตั้งจิตอธิษฐานเพื่อพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ทุกๆครั้งที่เฮาจะผูกผ้าสีให้ปู่เวสเนาะค่ะ เฮาจะต้องอธิษฐานจิตก่อนเสมอเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อเปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดบุญเนาะค่ะ แล้วก็บารมีเนาะค่ะ สิได้สร้าง เจี๊ยบก็สิผูกเอาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อมันก็บ่หุ้มเสาเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมีลิเกบ่พี่น้องเสียงค่อนข้างดังอยู่ฝั่งนั้น เจี๊ยบเว้าก็อาจจะบ่ค่อยได้ยินเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะที่แบบติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะค่ะพี่น้องทุกคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบทยอยอ่านเกือบจะหมดเนาะค่ะพี่น้องคอมเมนต์ใดที่บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้อง บางเทื่อก็อาจยุ่งในหน้าที่การงานเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเจี๊ยบเฮ็ดงาน3-4อย่างเนาะค่ะมื้อหนึ่ง แต่มื้ออื่นมื้อนี้กับมื้ออื่นเจี๊ยบว่างเนาะค่ะเพราะว่ามีโชคมีลาภเจี๊ยบก็จะ ตระเวนทำบุญพาพี่น้องทำบุญอย่างเดียวเนาะค่ะ สาธุเด้อลูกหลานขออนุโมทนาบุญที่ได้ทำมาเนาะ ตลอดชีวิตเด้อ ขอให้ FC ทุกๆคนมีโชคมีลาภร่วมกับลูกเด้อท่านปู่ บางคำเว้าบางวาจาเนาะค่ะเจี๊ยบก็อาจสิเว้าแบบบ่เข้าหูหรือว่าบ่ถูกบ่ควรก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุให้ FC ทุกๆท่านค่ะในการทำบุญวัดจุกกระเชอมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ 2 ทุ่มแล้วเนาะค่ะ เฮาผูกผ้าสีผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องผูกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง สาธุลูกหลานขออนุโมทนาบุญครั้งนี้ให้ FC พี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิป จงมีโชคมีลาภวิตหนี้วิตสิน คิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านทั้งหลายสมมุ่งมา่ปรารถนาด้วยบุญกุศล และบารมีปู่เวสสุวรรณวัดจุกกระเชอด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามาจุดตัวเลขนำโชคนำลาภกันเนาะค่ะพี่น้อง จุดตัวเลขนำโชคนำลาภไว้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็สิย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆแม่น้ำกันเนาะค่ะแล้วก็กลับมาเบิ่งตัวเลขของเฮาเนาะค่ะ ให้สังเกตตัวเลขนำโชคนำลาภท่านปู่เวสดีๆ เด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมว่ารัฐบาลเฮาแตกสามโตติดสองงวดเนาะค่ะ ให้หวย 15 งวด รัฐบาลเข้า 14 งวดเนาะค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 16 เนาะค่ะ ถ้าเจี๊ยบให้ก็จะเป็นงวดที่ 16 เจี๊ยบบ่กล้าการันตีหยังดอกพี่น้อง ความแน่นอนคือความบ่แน่นอนเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ แม่น้ำ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องเนาะค่ะ เลาะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มเนาะค่ะ 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มเนาะค่ะ อยู่วัดจุกกระเชอเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศด้านหลังเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงค่ะ ใกล้มื้อหวยออก เจี๊ยบจะมาเขียนเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภให้อย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ถูกบ่ถูกก็แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญกุศลเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมว่าเจี๊ยบให้หวยมา 15 งวดรัฐบาลเนาะค่ะ เข้า 14 งวด แตกสามโตกะประมาณสี่งวดเนาะค่ะ สี่ห้างวดเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกี้กะเลขปู่องค์ดำของเฮากะแตกสามโตตรงๆ เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับ FC ผู้ใดที่ติดตามก็ย่อมรู้ดีเนาะค่ะ บางคอมเมนต์ว่าบ่เชื่อเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเจ้าบ่ได้ติดตามข้อยตั้งแต่แรกเนาะค่ะ สำหรับคนที่เขาติดตามแต่แรก เขาสิฮู้ว่านิสัยข้อยเป็นคนจั่งใดเนาะค่ะพี่น้อง กายะวาจาจิตตังค่ะ วาจาเป็นที่หนึ่ง รักษาสัจจะก็เป็นที่หนึ่งข้อย แล้วก็เป็นคนเว้าบ่ไพเราะเสนาะหูเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ 2-3 ทุ่มยังบ่เข้าบ้านค่ะ ยังอยู่วัดอยู่เนาะค่ะ มื้ออื่นเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบจะตระเวนทำบุญเนาะค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ มื้ออื่นเจี๊ยบจะไปสักการะหลวงปู่ทิมเนาะค่ะ วัดระหาดไร่เนาะค่ะ จังหวัดระยองเนาะค่ะ พี่น้องฝากติดตามคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ก็บ่มีหยังให้พี่น้องเนาะค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ นอกจากบุญแล้วก็ตัวเลขนำโชคนำลาภเนาะค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ ที่เจี๊ยบได้ไปสร้างบารมี หรือว่าได้ไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือเก่าค่ะ เต็มใจให้ค่ะ ถ้าบ่เต็มใจให้ก็บ่ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่คอมเมนต์บ่ดีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ได้ทำการบล็อกเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง สิ่งใดที่มันเป็นพลังงานลบเนาะค่ะ เฮาจะบ่เก็บมาใส่ใจเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศค่ะ ท่านปู่เวสเนาะค่ะก็มีอยู่สององค์เนาะค่ะพี่น้อง องค์นี้ท่านก็จะมีรูปลักษณ์เป็นสีแดงเนาะค่ะพี่น้อง อีกองค์หนึ่งเนาะค่ะ ถัดมาเนาะค่ะ ก็สิมีรูปลักษณ์หรือว่าสีเนาะค่ะ เป็นสีม่วงเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตแพนก่อนกล้องหลังเนาะค่ะ เว้าติดเว้าขัดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งบารมีปู่เสือเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็สิเป็นพระเนาะค่ะ พระแต่สมัยโบร่ำโบราณ สมัยแต่ก่อนแต่กี้เนาะค่ะ ก็จะมีรูปลักษณ์ที่ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากจะพบได้แถวๆ สุรินทร์เนาะค่ะ ศรีสะเกษเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะ ยามมื้อแลงตอนช่วง 2-3 ทุ่มเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นปู่เสือเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาสักการะปู่เวสแล้ว หรือว่ากราบหลวงพ่อช้างเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมปู่เสือตรงนี้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่าศักดิ์สิทธิ์แฮงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่บ่มักคลิปเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้จักข้อยเป็นหยังเว้าแบบเงอๆ งาๆ เฮ็ดหยังกะเบิดมื้อเนาะ ก็อาจสิพักผ่อนน้อยเนาะค่ะ เมื่อคืนเลิกงาน เซาเฮ็ดงานตี 2 เนาะค่ะ นอนตื่นตี 5 แล้วก็ไปทำบุญอยู่วัด เฮ็ดงานอยู่วัดเสร็จก็มานครนายกเนาะค่ะ แล้วก็มาวัดจุกกระเชอเนาะค่ะพี่น้อง มันก็หลายๆ ที่หลายๆ สถานที่มันก็เพลียเนาะค่ะพี่น้อง ก็เมื่อยแหน่ แต่ก็สู้ค่ะ เพราะว่าใจมันฮักเนาะพี่น้อง อยากทำบุญ อยากสร้างบารมีก็ต้องไปค่ะพี่น้อง ใจไปได้ กายก็ไปได้คือกันพี่น้อง ค่ะพี่น้อง บรรยากาศ มื้อนี้ก็ทางวัดก็สิมีงานเนาะค่ะ เสียงลิกงลิเกก็สิดังแน่เนาะค่ะ ท้ายคลิปก็ขอให้พี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ ที่เห็นคลิปจงมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้มาหวยรัฐบาลสามโตเนาะค่ะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ ขอให้พี่น้องหมดหนี้หมดสินเนาะค่ะ แล้วก็มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สร้างฐานบารมีเนาะค่ะ จงศรัทธาในสิ่งที่เฮาศรัทธา แล้วก็จงแบบเชื่อถือเนาะค่ะ ในบารมีครูบาอาจารย์ที่เฮานับถือเนาะค่ะ การที่เฮามีจิตเมตตาต่อคนอื่น เฮาก็จะได้จิตเมตตา ครูบาอาจารย์เจี๊ยบสอนเสมอเนาะค่ะ คนที่มีจิตเมตตาให้คนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง เงินทองมันมักสิไหลมาเทมาบ่ขาดสายเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะค่ะที่ให้มาแล้วก็ ทุกๆเงินที่ร่วมทำบุญกับเจี๊ยบเนาะค่ะเจี๊ยบกะ ได้นำไปสร้างพระแล้วก็ ทำบุญใน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะค่ะรวมทั้งซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะค่ะ ถวายครูบาอาจารย์หรือว่าขึ้นวัดหรือว่าซื้อของไปไหว้ไปสักการะปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุในครั้งนี้เนาะค่ะในการทำบุญวัดจุกกระเชอเนาะค่ะวัดหลวงพ่อช้างเนาะค่ะจังหวัด ฉะเชิงเทราเนาะค่ะเอิ้นยากแฮงพี่น้องอนุโมทนาสาธุเด้อค่ะพี่น้อง